ไปเจอไข่สุ่มใน Miniso มาค่ะ ราคา สี่สิบเก้า บาท มาในธีมแบบคริสต์มาสคริสใจ ก็เดี๋ยวมาแกะกันดูนะคะว่าข้างในจะเป็นอะไร ช่วงนี้ TikTok เป็นอะไรก็ไม่รู้รำคาญมาก ปิดการมองเห็นเก่งทำคลิปอะไรไปก็ไม่มีคนดู แกะออกมาแล้วนั่นก็คือ มียางลงยางลบ มีอะไรอีก มีนงมีโนต มีไฮลงไฮไลท์ก็ให้มาเยอะอยู่นะคะราคา สี่สิบเก้า บาทเนี่ย อันนี้ก็คือกบกบอบอบลายก็น่ารัก มีที่หนีบด้วย โอ้ให้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าคุ้มนะคะซูมครั้งนี้ ต่อไปขอบ่นหน่อย มีปัญหาจริงๆในช่วงนี้ คุณ TikTok ค่ะ คือทำคลิปมาเนี่ยให้มีคนดูค่ะ ตัดเนี่ย ใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมงเด้อ คอนเทนต์ก็คิดมาเอง ซื้อของก็ซื้อมาเองนะจ๊ะ ช่วยเปิดการมองเห็นให้คนดูหน่อยค่ะ กิจกรรมก็แจกดีๆ แจกฟรีเก่งมาก มีคนเล่นแค่คนเดียว งง แล้วอันนี้ก็คือเขาอยากได้เดี๋ยวแจก อยากได้กันไหม ประกาศผลรางวัลแต่ละทีไม่มีใครดูเลย โอ้ยกติกาไม่มีอะไรมากจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตามช่อง YouTube Aui Chocky ด้วยแค่นี้จ้า